โลกังสะเทว धामाङ् सिरसा ริปริสัยุคหาอัตถริสัพพวะาอสัพพะ よりたさんと。<music> ตัธรรมโมจะเตสิตตนิยานิโกอุปัสสนาข้ปรินิพานิโกสัมโพทกามีสุขตาเปเตทิตนไม่ยั่งังธรรมังสุตวาเยวังชานามาชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณามปิทุกขามโสตบลินเทวะตุกขตั สปิทุฆาอปิเยหิสัมปโยกนตุกโกปิเยหิเวปโยกนตุกโกยัมปิจ้ำนราปะอิตามปิทุฆาสังคีเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาใจยะติธา yang sanjani Du HP wami masa kewala satuukanhanasanang I Banjayehati Irabar ini hutangpitang pakwananghanang samasam putang sad akara sama anakari ัสสะมิงพะคาวาติพระมัจจาริยังจรามาปีคูนังสิกขาสัจีวะสมาปนาตังโนพระมัจจาริยังอิมาสะเกวารสัตวคันทัสสันตกิริยาญาสังวัตตาตุสหสมาปิเนมิตาสัง ตเตยทยมังทลานินาราคิริงทัจวรังหติมันทะพูนทางตาวันทิจกรมสสนิยวสุทารุนานตังเมตตามุเสกวิธินาชิกาวะมุนินโทตันเตยชะสาภวะตุเตยทยมังทารานิว เกตกาธรรมติหาตสุทารุนานตังทาวันติโยชนปะตังกุริมารวันตานอิทีพิสังขตมโนชิตวาโุนินตทอันเตจะสาวาดุเตชยมังสลรานิหังวานกานตมุตารังอิวะคามปินี ยาจินตายาตวนทวัจนะจนกายมาเจสันเตียนสุมาวิธินาจิตตวามุนินโตตันเตยจะสาภพาวุตเต ยะมงกาลานิสัจจังวิหายะมติสัจกวาทเกตตวงวัตภิโรปิตามานังปฏิอันตภูตังปัญญาปฏีปัจจริโตจิตตวามุนินโตตันเตชะสาวาตุเตชะยมังทลานินันโตปนันตาปุจจค हे पोतेन ते प्रपुचखेन तयन्तो हेतोपते सविधि न चि तवा मुनी कान्ते च सा भवतु ते กาหะทีติพุชเคนสุทันทาหะทังปรังวิสุติชุติเมธิปกาพิธานงยานาคเตนาวิตินาชิตาวาโมนนโตตันเตจสาภะวตุเตจยามังภารานี ตาปิภูทเจยามังคาราตตาทัตายวะวัจนตินติเนสระเตมัตันติหิตวานะเนกวิวิกานิจุปะทวานิโมคังสุขังอริภะไมยนารสปัญโย นิโกนาโทอินตายาสักพันนินางโคเรตวาปารมีสักพะกปตสังโฆทิมุนตมังเยเทนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยามังคังชยันโตโพธิยามโม कया न देवा धन एवं गंगे अपराशी तपल के पदवी पो कले अभिषे के साथ भव คินังสุขะโนสุมาหุโตจะสุยิงทังพระมัจาริสุปัตาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปัตาคินังปัตาคินังมโนกรรมังปานิทิเตปัตาคินาปัตาคินานิกาตวานรบัตเต

ปัญญาเกตเตอนุตเรอาคาสหมิงทานังตัตฐตาอาคังปุญญาปวัตถิอาคังอายุเจวานอจายโสเกติสุขังปัลังอาคาสัตตาเมตตาเวอาคัตามัสสมาหิตตเตวะปัวตอมโน E... É... เทสังอนุการกานังตัสหมาหิปวนปิสเมทะสัพเพเมตังกโรธรรมานุสิยาปัญญา ตสุภาลหังกตปาติกันยติวาจะราัวจหรังติเยมะลิงปัดจอปการังอภิกังกมานาเตโพมนสาตนุกานุภาวัน ตาวิเศเสนมาหทิกันจะอาทิสมมานามนุวเจหิยาตสมาหิเนรากัตาปะมาตาพุทธาโพกาพุาปัจจาวิ เมิจจัยปันติตวะคะะมาวะสังโตเมอัตโตอะนุปปันโตกะตังอะนุตาปิยังเอตังอนุสรังมัญโจอริยะธัมเมติตโตนโรอิเตวะนังปะสังสันติเปจสเกปะโมทติติ ังปฏิหันติตาโตวารมิกานิจะสิริงสเปจะมะกะเสสิสิเรจะปิบัวทิโยตะโตวาตาตะปวโกโรตันตัวปฏิหันยติเลนาทานจะสุนันทานจัชยิตวงจะวิปาสิตวงวิหารนางสังคาสห ขงังพุทธิวันน,สวสนิทัศสมาหิปันติโตปโสรสามปัสสังฆธรรมตนโนวิหาเรการะเยรามเมวาส,ยาาสเยตภะวุสุเตสังานาจปานาปัตตเซนาสนยยานิจเตยญาโฉภะเป ज เปตาเปตาังนคือผู้รัช้เนาะม่ต้อง้ใช้ทียะโใช้ตัวนี้ม่ได้ไีว่าบุพระเปตีที่พุณศอาคยา ประเทศเสประเทศที่ท่อยู่ใเทวดารู้นะ่ับพโตเวย์รใช้อัญมณนาสิ่งที่เขาชงชงบุญที่เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่ที่เลิศข้าก็คือสิ่งที่เลิศแลาก็ใช้ขับพระโตเวย Oh, kalau bisa bisa diingat tolonglah itu kan pasal yang berikut Pak Bimang yang bijak nih ibad sama iti wanitan kanitang majik marami jod nih ibad humana ตีตังจะชนานางอันตัสสะทังคังีปะรูตี่ิสาคาเรเนตวาปูชยามิหังคิจตังปฏิทังไมหังกิปะเมวสเมจโต ติชาธนทางปฏิสังขยนิโสพินตาปังปฏิเสวามีเนวานวายนามทายานามตนายานวิปุสนาญาญาวาเทวาอิมาสกายาสัตติยาญาปนาญาวิหิงสุปารติยาพระมจเรียานุกะหายา ติปุรานัาจเวทนังปฏิหังภาณินวันจเวทนังนาอุปาเทสามมียาตราชเมพรวิสันตานาวันจตาจพาสุหิโรจาตีปฏิสังขายนิโสเสนาสนังปฏิเสวามียาวาเทวาสิตาสปฏิคาตายา Punasa Padikataya Dan sama kesawatan Tanpa siring Sampah-sampah Sanang Padikataya Nyawa Dewa Untuk hari saya Wino danang Padisanlah Lamadang Kayo aniso वा देवा उपन्नानां वैयापाधिकानां वेदनानां पतिपातायापया पचा परमताया ते माया पतिदासे या देवता सन्धिविहारवासिने โตเปกะเรติกะเรต่างิงต่างิงตาธรรมทานนนภวันตุโกวิทตาสอทิ้งตาโรนเดดาวิหารมังคะเรเพราจามัจานวกาจับิกาวสารามิกาตานปติอุปสักาธรมาจเตสานิกมาจิสรา ปุตาสุขิตาผวานตุเตขาราผุชัยเยปิจามตะสัมภวะสัมเสตชาตาอัโตอัปปาติกานมิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสะเปปิทุกัสสะโรตุสัมภยังอะตุจิรังสัตถมตัมมธัมมตาราจปุคาลา สังโฆตูสะมาโควาอัตตยจาริยจาริานัมราคันตุสะตัมโมสัพเพปิธรรมาจาริโนปุถิงสัมปะปุไนยามะธรรมเะอริยปเวทิเตปัสสนาโอนตุสัพเพปิปานิโนปุตสัสสเน सं मातारां भवेशन्तोकाले देवोपवासतो गोचीभावाय सतानां समिताङ्गेधुमेधनीं माता पिता चाङ्गी चाङ्ग्ला राजानो